มีทำท่อด้วยโอ้โหสุดมาก
ครับคือคันนี้ต้องบอกว่าผมยอมเจาะกันชนเลย
อ่า
คือหลายๆคนผมว่าคงไม่เลือกทำแบบผมหรอกเพราะว่ามันต้องเจาะกันชนจริงครับ
อ่าครับ อ่าครับ
ใช่แล้วนี้เราก็เจาะกันชนเพื่อจะเอาปลายท่อออกมา
ซึ่งปกติท่อ i8 อ่ะมันไม่ได้ออกแบบนี้นะเพื่อน
จริงๆมันทิ่มลงล่างครับ
อ่าครับ
ใช่
อันนี้คือเราต่อขึ้นมาข้างบนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้โหสุดมากเลยเพื่อนคือยอมเจาะกันชนท้ายเลยนะเนี่ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู BMW i8 ที่แต่งเต็มทั้งคันเลยนะเพื่อนนะนี่เลย ปกติเราไม่ค่อยเห็น i8 แต่งกันใช่ไหมเพื่อนนะ เอาจริงรถเดิมวิ่งในไทยนี่ก็ถือว่าน้อยมากๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเจอนะเพื่อนนะเคยถ่ายไปล่าสุดก็จะเป็นรถชนนะที่อยู่ที่ V10 นะเพื่อนนะแต่ว่าวันนี้พามาดู i8 ที่แต่งทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็น Body Part Carbon ล้อขอบ 21 รวมไปถึงทำท่อออกจริงด้วยก็คือยอมเจาะกันชนท้ายเลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงนะนี่ บอกเลยว่าเจ้าของนี่คือแบบสุดมากเลยนะเพื่อนให้ดูนี่ปกติท่อ i8 มันไม่ได้ออกแบบนี้นะนี่แต่ว่าเจ้าของก็ลงทุนเจาะจริงเลยเพื่อนก็คือ นี่ เจาะกันชนท้ายเลยทำท่อออกตูดแบบนี้เลยนะเพื่อนปกติมันจะออกข้างใต้ใช่ไหมเพื่อนคันนี้ก็คือแบบท่อจริงเลยแล้วก็นี่ มี diffuser แบบโหดๆเลยนะเป็นคาร์บอนเลยนี่ wing หลัง Vorsteiner นะขาก็จะเป็นขา M4 นะเพื่อนนะโหสวยมาก นี่แล้วก็เป็นล้อขอบ 21 นะ ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะเพื่อนนะใครชอบกดไลค์และกดแชร์ด้วยบอกเลยว่าคลิปนี้พามาดู i8 นะปกติไม่ค่อยเจอนะ i8 ที่แต่งแบบนี้นะใครชอบฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชม i8 คันนี้กันเลยผม ไปครับทุกคนไปรับชม BMW i8 กันเลยครับผมปกติไม่ค่อยเจอ i8 ที่แต่งนะเดี๋ยววันนี้พามาดูนะว่าคันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างเหมือนเดิมเจ้าของเป็นน้องเฟิร์สนะแต่ไม่ขอออกกล้องนะเดี๋ยวถามน้องเฟิร์สนิดนึงทำไมถึงเลือกซื้อ i8 อ่ะเฟิร์ส
ต้องบอกว่ามันเป็นรถทรงซูเปอร์คาร์ครับแล้วก็กินน้ำมันไม่มากคือมันใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่ายอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับผม
ใช่
ปกติก่อนหน้านี้ที่เราเคยถ่ายคลิปกันนะเราจะใช้พวก M3 อะไรพวกนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าครับผมทำไมถึงแบบเลือกซื้อ i8 อ่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่ายังไงตระกูล M เนี่ยเรารักอยู่แล้วครับ
อ่าครับ อ่าครับ
เราก็มอง M โมเดลใหม่ไว้
อือฮึ
แต่ว่า i8 เนี่ยที่จับขึ้นมาเนี่ยเพราะหนึ่งเลยคือเรื่องทรงครับคือ BM เนี่ยปกติแล้วไม่ได้ทำรถทรงนี้เลย
อ่าครับ ใช่ประตูเปิดงี้ก็ไม่มี <laughs> อ่าครับ
ใช่ ใช่ครับก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเรามองในเรื่องทรงเขาแล้วก็สไตล์รถอย่างเงี้ยครับเรามองในรูปทรงเขาเนี่ยออกมาค่อนข้างเหมาะครับเพราะว่าใจอยากได้ทรงแบบรถแบนๆอยู่แล้ว
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับ
แล้วบวกกับในไทยเราเนี่ยไม่ค่อยมีใครเอาเข้ามาแต่งกัน
อ่าครับ
เราก็เลยอยากจะทำ i8 เนี่ยออกมาให้มันสวยให้มันแบบว่าไม่ดูซ้ำจำเจอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อ่าครับปกติในไทยอ่ะคนที่ขับ i8 ส่วนใหญ่ก็จะไม่แต่งกันถูกไหม
ใช่ครับผมเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นรถเดิมกันนะ
น้อยมากเนาะน้อยมากแล้วรถเดิมก็ถือว่าน้อยอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหแต่นี่คือแบบเราก็มาแต่งด้วยถูกป่ะเฟิร์ส
ใช่
โอ้โหสุดมาก
แต่ว่าเห็นอย่างนี้ก็คือเราก็ทำ step ไม่ได้เยอะมากมายครับ
ครับ แต่ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมใช่ไหมแต่งแบบนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ
ใช่ใช้งานได้เหมือนเดิม ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูเพื่อนว่า i8 คันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างบอกเลยว่าไม่ได้หาดูง่ายๆนะเพื่อนนะที่ i8 จะแต่งเต็มขนาดนี้เดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ด้านหน้าเฟิร์สทำอะไรบ้าง
ครับด้านหน้าเนี่ยเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนครับผมทรงเนี่ยเป็นทรงของ
ครับ
Double Pro แต่ว่า
ครับ
ตัวเนี้ยสังเกตว่าลิ้นจะใหญ่มากครับมัน
อ่าฮะ
ครีบคาร์บอนจะยาวไปจนถึงไฟหน้าเลย
อ๋อ
มันจะมาเสริมมิติของกันชนหน้า
ครับ
i8 เดิมเนี่ยให้เต็มมากยิ่งขึ้น
ครับครับ ครับ
แล้วทรงของตัวเนี้ยครับมันมีลิ้นด้านล่างมาเสริมอีกชั้นหนึ่งด้วย
อ่า
มันเลยทำให้แบบรถอ่ะดูหน้าไม่เชิดไม่ลอยมากครับ
ครับมันเหมือนเป็นลิ้นสองชั้นเลยเนาะถูกปะ
ใช่เป็นลิ้นสองชั้นแต่ว่าไอ้ชั้นบนมันดันขึ้นไปถึงไฟหน้าอีกอย่างเงี้ย
ครับ มันก็แปลกดีเนาะปกติไม่ค่อยเจอนะรถที่แบบเป็นทรงแบบนี้นะเพื่อนนะ
อ่า ไม่ค่อยใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวผมไม่ดูนะเนี่ยตรงเนี้ยคือเขาจะเป็นลิ้นปกตินะเพื่อนนะถ้าเกิดรถทั่วไปเนาะเนี่ยตรงเนี้ยสองชั้นมันจะเป็นรถปกติเนาะแต่ว่าพอมันเป็น
ใช่
i8 ทุกคนดูเห็นปะมันจะมาต่อตรงเนี้ยจนไปถึงไฟหน้าเลยเฮ้ยดูแปลกดีนะเพื่อนนะ
ใช่มันช่วยเพิ่มชั้นกันชนให้มันมี layer อีก
ครับ
layer หนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ใช่
กระจังเดิมเนาะ
กระจังเดิมครับแต่ว่า wrap สีเทาด้านตัดไว้
กระจังเดิม
ไอ้ส่วนที่เป็นสีฟ้าที่ศูนย์เขาตัดสีฟ้ามาเราเก็บด้วยสีเทาด้านไป
อ๋อ อ๋อก็ว่าแล้วมันดูแบบแปลกๆนิดนึงอ๋อคันนี้คือแรปกระจังหน้ามาด้วยเดิมเลยสีอะไรอะเฟิร์ส
ใช่ครับ สีฟ้าครับมันเป็นสีเทาฟ้าคือตัวรถหลักเป็นสีเทา
สีฟ้า เทาฟ้า ครับ
แล้วก็ตัดด้วยสีฟ้า
ครับอันนี้ก็ไปแรปมาเนาะ
ใช่ครับ wrap ครับผม
ครับผมก็เป็นเทานาโดเกถูกไหม
ใช่ครับ
ครับผมก็คือจะเป็นเทาตัดดำหนูเฟิร์ส
ถูกต้องครับ
ครับผมสวยมากสวยมากทุกคนเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างถ้าเกิดล้อเดิม i8 คือไม่ได้ใหญ่เท่านี้ถูกปะ
ใช่ครับจะเป็นล้อ20นิ้วครับแล้วก็จะกว้างแบบแค่
ครับ
7.5 นะหรือ8 ได้เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ อือฮึ
ใช่
อันนี้ก็คือเปลี่ยนล้อใหญ่ขึ้นด้วย
ใช่ครับเป็นล้อใหญ่ขึ้นแล้วก็ขอบเป็นจาก20เป็น21
ครับ โหเป็น21ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่แล้วนะทุกคนนะแต่ว่าเอาจริงซุ้มมันก็ยังได้อีกถูกปะ
ได้อีกครับ
ได้อีกนะเนี่ยทุกคนนะ
คือต้องบอกว่าไอ้เจ้าคันนี้ยังไม่ได้โหลด
ครับ
เพราะว่าเรามองว่าการใช้งานเนี่ยก็เริ่มยากแล้ว
ครับผม
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าโหลดมาจะขับยากขึ้นกว่าเดิม
ครับผมครับผม
ใช่ครับ step นี้ก็คิดว่าถ้าอยากให้เต็มขึ้นอาจจะต้องไปถุงลม
เพราะว่าตรงกลางรถรู้สึกว่ามันจะยาวๆเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะแบบมีปัญหาเวลาแบบขึ้นคอสะพานอะไรอย่างงี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ครับผมโอ้นี่ขนาดใส่21นะเนี่ยเพื่อนนะแบบโป่งอะไรแบบซุ้มยังเหลืออยู่เลยเนี่ยยางจะเป็น245
ใช่
35 21นะครับสเปคยางนี่หายากไหมเนี่ย
ค่อนข้างยากเลยครับเพราะว่า1เลยเป็นขอบ21ด้วยแล้ว2 อ่ะก็คือเป็นสเปคขอบ21ที่มันไม่ได้กว้างเท่าพวก
ครับ ครับ
Ferrari Lambo คือถ้าเกิดเป็นยางไซส์
อืม
Ferrari Lambo เนี่ยมันจะไปไกลกว่านี้ครับไซส์ยาง
<laughs> ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะตัวนี้มันก็เลยจะหายากแล้วบวกกับไอ้คันนี้ข้างหน้ามันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยยางคู่หน้าเราเลยต้องใส่ยางแบบมีโฟมด้านในครับเป็นยางอะคูสติก
ครับ ครับ มีโฟมอ่าฮะ
ใช่ถ้าสังเกตอ่ะในรถเบนซ์เนี่ยจะชอบใส่กัน
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเขาทำมาเหมาะกับใส่รถที่เป็นแบบว่ามอเตอร์ไฟฟ้า
ครับผม
เพื่อช่วยในการซับเสียงอะไรก็ว่ากันไป
ครับ แต่จริงทรงก็ถือว่าดีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
มันก็เหมือนจะเตี้ยแล้วนะถูกไหมเนาะมันก็แบบ
ใช่คือจริงๆต้องบอกว่ามันอยู่ในช่องว่างที่รับได้ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ครับ
ใช่
ประมาณกี่นิ้วเนี่ย2 นิ้วนะเนี่ยเพื่อนโอ้โหถือว่าแบบก็ใช้ได้นะเนี่ย
ครับ ครับแต่ใจอยากเอาลงกว่านี้อยู่
เบรกครับ เออถ้าเอาลงอ่ะจะสวยเนาะแต่ว่าก็ต้องเป็นถุงลมถูกไหม
ใช่ ใช่ครับผมมองว่าถ้าลงแบบสดๆเลยอย่างเงี้ยผมว่าใช้งานอาจจะค่อนข้างยากแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ต่อไปเบรกเดิมอยู่ถูกไหมเฟิร์ส
ใช่ครับเป็นเบรกเดิมครับ
เบรกเดิมอยู่โอเคเอาอยู่ไหมเบรกเดิม
ก็ต้องบอกว่าโอเคโอเคนะครับในกรณีที่แบบไม่ได้มาเร็วเร็วมากๆเพราะว่าเรื่องด้วย4
ครับผม
pot ตัวนี้ก็ใส่กันในหลายรุ่นของ
อ่า
BM เลยไม่ว่าจะเป็นเบรกปั๊มเดียวกับ
ครับ
M เพอใน
ครับ
Gen F ด้วย
แต่มันอาจจะดูเล็กเพราะว่าคันนี้มันเป็น121 เนาะถูกไหม
ถูกต้องใช่ครับใช่
เออมันเลยดูแบบเบรกเล็กๆนะเพื่อนนะโอ้โหแต่ว่าล้อคือแบบใหญ่สะใจเลยอย่างด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตถูกป่ะเฟิร์ส
ใช่ครับ ครับผมเป็นลิ้นคาร์บอนครับลิ้นคาร์บอนเสริม
นี่นะจะเป็นคาร์บอน
สังเกต ในช่องนะพี่มันจะเป็นคาร์บอนเต็มเข้าไปด้านในเลยนะ
อ๋อ
คือมันไม่ใช่แค่ลิ้นแบบอันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมอ๋อมันจะไปถึงข้างในเลย
ใช่ช่อง ใช่ครับช่องอากาศตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าใช้งานได้จริงแบบเป็นช่องลมจริงๆเลย
อ๋อโอเคครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูหลังคาเมื่อกี้ที่พี่คุยกับเราคือหลังคามันไม่ได้เปื้อนใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ได้เปื้อนไม่ได้เปื้อน
คือมันเป็นคาร์บอนเหรอถูกไหม
ใช่ครับมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับผม
อ๋อแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆเหมือนไลฟอสเหรอใช่ปะ
ใช่ครับลายเขาทำมาเป็นคล้ายๆลายฟอสคืออาจจะไม่ใช่ลายเหมือนพวกหลังคาคาร์บอนเอ็ม
ไม่ใช่เหมือนแบบพวกลายหินอ่อนใช่ไหมอ๋อโอเคแต่อันนี้มันคือคาร์บอนนั้นเพื่อนนะมันไม่ได้แบบเปื้อนฝุ่นหรืออะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้โหหลังคาเป็นคาร์บอนด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดหลังนิดนึงเพื่อน
ใช่มันเป็นคาร์บอน
ชุดหลังก็ต้องบอกเลยว่าปกติก็ไม่มีใครทำแบบนี้ถูกไหม
<laughs> ถูกครับถูก
เดี๋ยวพี่ไล่ด้านบนก่อนดีกว่ามีอะไรบ้าง
โอเค wing ด้านบนเนี่ยคือหนึ่งเลย i8 ปกติครับหาที่ไม่ติด wing เนี่ยยากอยู่แล้ว
ครับ
เราก็มีวางโปรเจกต์ไว้ว่าเราอยากได้ wing ที่มันดูแบบรับกับ body ก็เลยจบท่อนบนเป็น
ครับ
Vorsteiner มาครับเพราะว่าตัวริมปลายเนี่ยมันมีการแบบหักลงมาด้วย
อ่า อ๋อ
จะได้ดูรับกับช่วงช่องพวกนี้ครับ
ครับครับ
แล้วก็ตัวขาเนี่ยเราใช้เป็นM4
อ่าฮะ
GTS มาใส่
อ่า
เพราะว่าเราไม่อยากได้ขาวอที่มันสูงเกินไปครับไม่งั้นรถมันจะดูแบบถ้าความรู้สึกผมก็คือดูลิเกไปหน่อยว่าแบบหลักวะท้ายสูงๆอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเกิด อ่า อ๋อถ้าเกิดแบบเซ็ตของ Vorsteiner เลยคือ wing มันจะต้องสูงกว่านี้ถูกไหม
ใช่ครับด้วยความที่แบบว่าไอ้เจ้า
อ๋อ
i8 เนี่ยไอ้ตัวท้ายมันก็โด่งๆอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
พอเราได้ wing สูงมันอาจจะดูแปลกๆนิดนึง
อ่าครับ
เราก็เลยจบ step นี้คือ custom เมา
อ๋อดัดแปลงโดยการใช้ขาตรงเนี้ย
ใช่ครับ
เป็นของ M4 นะ
ใช่แล้วก็
ไอ้ตรงเนี้ยของ Vorsteiner โอ้โห
ใช่ครับ
custom เข้าไปอีกนะเพื่อนนะ
ใช่แล้วก็ตัวลงมาก็จะเป็นชุด diffuser ครับก็เป็นเจ้าเดียวกับลีน่านี่แหละครับ
อ่าครับ อ่าครับผม
ใช่ชุดนี้ผมต้องบอกว่าไซส์เนี่ยมันจะใหญ่แล้วก็อลังการหน่อย
อ่า
มันเลยทำให้ท้าย i8 ที่แบบดูเล็กๆเนี่ยดูเต็มขึ้น
อ่า อืมใช่ใช่ใช่เพราะว่าท้ายเดิมมันจะดูแบบมนๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ผมชอบชุดนี้เพราะว่าหนึ่งเลยครับมันจะมีครีบคล้ายๆกับพวกแบบว่ารถแนวสนามนิดนึงเพื่อต้องการแบบ
ใช่ใช่ใช่
aerodynamic เนาะ
แต่สวยมาก
แล้วก็ตรงกลางก็มีคาร์บอนเสริมอีกไม่ได้แบบว่าโล่งตรงกลาง
อ่าครับ อ่าครับตรงกลางก็จะเป็นแบบเว้าคาร์บอนด้วยนะเพื่อน
ใช่ ใช่ครับ
โหดูโหดมากเลยพอมันเติม
ครับผม
diff แบบรถมันดูเต็มขึ้นมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ผมว่ามันดูเต็ม
อ่าครับผม สวยมากสวยมากแล้วก็
แล้วก็คันนี้
มีทำท่อด้วยโอ้โหสุดมาก
ครับคือคันนี้ต้องบอกว่าผมยอมเจาะกันชนเลย
อ่า
คือหลายๆคนผมว่าคงไม่เลือกทำแบบผมหรอกเพราะว่ามันต้องเจาะกันชนจริงครับ
อ่าครับ อ่าครับ
ใช่แล้วนี้เราก็เจาะกันชนเพื่อจะเอาปลายท่อออกมา
ซึ่งปกติท่อ i8 อ่ะมันไม่ได้ออกแบบนี้นะเพื่อน
จริงๆมันทิ่มลงล่างครับ
อ่าครับ
ใช่
อันนี้คือเราต่อขึ้นมาข้างบนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้โหสุดมากเลยเพื่อนคือยอมเจาะกันชนท้ายเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
และอย่างนี้รถไฮบริดเราต้องเดินท่อยังไงอะเฟิร์ส
ก็จริงๆแล้วอ่ะคันนี้เครื่องยนต์อยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
อ่าครับ
ท่อที่เราวกออกมาครับมันก็อยู่ด้านใกล้ๆกับช่วงที่เราทำท่อตรงนี้แหละครับหม้อผงหม้อพักเขาจะอยู่ตรงช่วงด้านหลัง
อ๋อ อ่าครับผมครับผมโอ้แต่สุดมากเลยนะท่อออกกันชนท้ายเลยนะเพื่อนไม่เคยเจอเลยแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครกล้าทำเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ต้องบอกว่าผมยังไม่เคยเห็นแต่ว่าเคยเห็นฝรั่งคนหนึ่งครับทำเราก็เลยแบบมองว่าแต่ว่าเรา
เนะ อ่า อ่าครับผม
position เนี่ยเราก็เลือกเอง
ในไทยน่าจะไม่มีอ่ะเพื่อนนะผมก็ไม่เคยเจอนะ i8 ที่แบบกล้าเจาะท่อออกกันชนท้ายแบบนี้นะโอ้โหประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงนะเพื่อนนี่ คือชอบการเปิดประตูของ i8 มากเลยตัวถังก็เป็น monocoque เนาะ
ใช่ครับเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลย
ทุกคนเป็นคาร์บอน monocoque นะเนี่ย
ใช่ครับ
feel อารมณ์เหมือนแบบแมคลาเรนเลยเนี่ยผมไปดูเนี้ย
ใช่ feel มันจะแบบว่า
เนาะสวยมากเลย
ดิบๆหน่อย
อันนี้ก็แสดงว่าจอดซูเปอร์คาร์ได้เนาะถูกปะ
ใช่ครับใช่อย่าง
เนาะ
i8 นี่เขาให้จอดได้ทุกที่เลย
อ่าครับแล้วอย่างภายในคันนี้เราทำอะไรไหม
ต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ใช่ครับ
ยังไม่ได้ทำอะไร ยังเดิมอยู่เนาะ
ยังเดิมอยู่ยังเดิมอยู่
ยังเดิมอยู่โอเคภายในก็สวยแล้วนะเพื่อนนะ
ใช่
มีไฟ ambient light อะไรด้วยอ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงราคานิดนึงเฟิร์สอย่างคันนี้ของแต่งเบ็ดเสร็จเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆที่ขับ i8 อยู่แบบเอ้ยเห็นเฟิร์สทำแบบเนี้ยอยากจะแต่งตามแพงไหม
ก็ถ้าเป็นพวกชุด part คาร์บอนนะครับอาจจะจบประมาณ2-3แสน
รอบคันเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างล้อยางก็200,000กว่าประมาณนี้ครับคือถ้า
รอบคัน อืม
นับคร่าวๆก็ประมาณ500,000กว่าส่วนท่อไอเสียเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณสัก3
อ่าครับ
ถึง 6 หมื่นประมาณนี้ครับคือมันใช่มันแล้วแต่
ไม่ได้แพงเนาะท่อไม่ได้แพง
step เพราะว่าหนึ่งเลยผมไม่ทำแบบรีโมทด้วย
อ๋อ
มันเลยคือราคาเลยไม่ได้แรงมาก
อ่าครับผมครับผม
ใช่ครับเพราะว่าใจจริงคันนี้เป็นไฮบริดอยู่แล้วเราต้องการเงียบเราก็เข้าไฟฟ้าเลย
อ่าครับ คันนี้สามารถจูนได้ไหม
จริงๆจูนได้นะครับเห็นคนจูนได้แล้ว
จูนได้แล้วใช่ไหม อ่าครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าเรายังไม่ได้จูนถูกไหม
ยังไม่ได้จูนครับ
ยังไม่ได้จูน ครับผมคันนี้ก็ถือว่าขับมันแล้วเนาะประมาณ400เนาะ
ใช่ครับมันสนุกด้วยช่วงต้นถ้าความรู้สึกผมนะถ้าเทียบกับตระกูล
อ่าครับ อ่าครับ
M เนี่ยคือมันเหมือนมันทุกช่วงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็น
อ่าครับ
i8 เนี่ยก็คือช่วงต้นเนี่ยครับสนุกเพราะว่ามันมีมอเตอร์ไฟฟ้าล้อหน้า
อ่าครับ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนรถขับสี่เวลาออกตัวหรืออะไรเงี้ยครับมันจะให้รู้สึกถึงแบบว่าความดึงที่แบบหนักหนักอะไรเงี้ยครับมัน
อืม อ่าครับ คันนี้ขับหน้าขับหลังเนี่ย
ขับสี่ล้อครับ
อ๋อขับ4 i8 ขับ 4อ๋อโอเคก็น่าจะ
ใช่คันนี้ขับสี่ใช่
handling ดีเลยเนาะ
ใช่ครับ อย่างล่าสุดเอาไปลง track มาก็ถือว่าขับได้สนุกเลยครับใช่
อ่าครับผม นี่นะเพื่อนสำหรับใครที่ขับ i8 อยู่ไม่เคยเห็น i8 แต่งลองดูคันนี้เป็น แนวทางการแต่งได้แล้วสำหรับใครที่อยากจะแต่งตามก็สามารถติดต่อมาได้นะที่ Bimmer Tech เนาะ
ครับผม BimmerTech Thailand ครับ
ปกติเราทำอะไรบ้างอ่ะ
เราทำงานสวยงามเป็นหลักเลยครับชุด body part แปลงไฟ
ครับ
อัพโฉมงานคาร์บอนต่างๆ
ครับ
ลิ้นคาร์บอนพวกนี้ครับแล้วก็ล้อฟอสสั่งตัด
ครับ อ่าฮะ
ระบบท่อไอเสียเบรกจริงๆเราทำได้หมดแต่ว่าหลักๆครับอยากให้เน้นว่าอยากทำรถสวยอยากทำรถให้มันหล่อออกมาเนี่ยติดต่อมาหาเราได้เลย
ครับ ครับ
เราพร้อมเป็นที่ปรึกษาให้ครับ
ใครอยากแปลง G20 G80 ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับงานตีโป่งงานทำสีตัวถังเนี่ยเราทำได้หมดเลย
ได้หมดเลย โอเคประมาณนี้นะเพื่อนวันนี้พามาดู
ครับ
i8 นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างหายากมากเลยนะที่จะแต่งแบบนี้นะเพื่อนประมาณนี้นะก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยคลิปหน้าจะมาถ่ายรถอะไรที่ Bimmer Tech อีกก็กดติดตามกันมาได้นะบอกเลยว่ายังมีรถอีกหลายคันมากเลยนะที่ร้านเขาบอกเลยว่าโปรเจกต์เยอะมากไม่ว่าจะเป็น G20 แปลง G80 ที่แบบ1ต่อ1จริงๆเลยนะเพื่อนนะใครชอบฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย